ยิ่งอร่อยอย่างยิ่ง อร่อยอย่างยิ่ง อร่อยอย่างยิ่ง คนเราถ้าตั้งใจทำไม่ใช่แค่คำคำจะอร่อยอย่างยิ่ง ยิ่งอร่อยอย่างยิ่ง อร่อยอย่างยิ่ง อร่อยอย่างยิ่ง คนเราถ้าตั้งใจทำไม่ใช่แค่คำคำจะอร่อยอย่างยิ่ง
สำหรับเรื่องของการทอดผักให้กรอบนะคุณผู้ชม วันนี้ใช้แป้งทอดกรอบสำเร็จรูปแบบนี้เป็นแป้งประกอบอาหารนะคุณผู้ชม ใช้หนึ่งซอง ผสมกับน้ำเย็น For the vegetable tempura, today I use tempura flour. Please choose the best quality one and mix with cold water. ใส่น้ำเย็นลงไป and mix until it's become to a batter. Maybe a little bit thick like this, that is okay. Make sure that it's really coat to the vegetable. This is a long bean. You just only dip like this, not all. คุณผู้ชมจะเปลี่ยนไปใช้ผักนานาชนิดก็ได้ เมื่อกี้นี้ลองบีน ถั่วฝักยาว อันนี้ก็เป็นแอสพารากัส แครอทก็ดูดีนะคุณผู้ชมหลังจากทอดเสร็จ มันจะหวานชวนรับประทานมาก The more you cook, the more you lost the vitamin. ยิ่งทอดนานวิตามินจากผักก็เสียไป แต่มันได้ความอร่อยนะคุณผู้ชม โอเค it's done. ใช้ได้แล้วคุณผู้ชม Next step, we're going to make the dipping sauce. ขั้นตอนต่อไปเรามาทำหลนกันนะครับ หลนก็ต้องเริ่มต้นด้วยการใส่กะทิลงไปในหม้อ Start by add coconut milk into a small pot. This is prawn meat or shrimp. ใส่กุ้งลงไป And then also a small portion like this. That's more than enough because we can eat with a lot of vegetable. หลนหม้อน้อยแค่นี้คุณผู้ชมทำได้ในเวลาแป๊บเดียวเท่านั้นเองไม่ต้องกังวล และที่สำคัญหม้อแค่นี้รับประทานกับผักได้เยอะแยะเลยนะคุณผู้ชม หลังจากใส่กุ้งเราก็ใส่เบคอน After the prawn meat, followed by bacon and anchovies, salted mackerel.
Cut into a small piece, a little bit press into the pot like this to make it more smell, good smell. Mm. For the taste, we prepare tamarind juice, coconut milk, and soybean sauce. Wait until it's boiled first. รอจนกระทั่งมันเดือดนะคุณผู้ชม เอาละเดือดแล้ว เราก็ใส่หอมแดง shallot, all vegetable, all chili บรรดาพริก After you add shallot and chili, the water will come a little bit. So you can see it a little bit watery, but we have to boil and reduce all the water and become concentrate of the coconut milk again. ใส่พริกใส่ไอ้หอมแดงลงไปน้ำมันจะออกนิดหนึ่งนะคุณผู้ชม เราทำอะไรไม่ได้ เราก็ต้องเคี่ยวไปต่อจนกระทั่งน้ำพวกนี้มันระเหยกลับแล้วเหลือเป็นกะทิข้นๆเหมือนเดิมนะครับ เอาล่ะเราจะปรุงรส Now we add sweet coconut sugar or palm sugar, tamarind juice น้ำมะขามเปียก and soybean sauce a little bit ซีอิ๊วขาว เคี่ยวต่ออีกสักพักหนึ่ง Continue boil for a moment. เช็คดู ตรวจสอบ อืม หน้าตาของหลนใช้ได้นะคุณผู้ชม เอาล่ะ ก่อนที่จะตักไปรับประทาน ก็ใส่ไข่ไก่หนึ่งฟอง Before we serve, we mix with one egg. You just only beat ตีไข่ให้แตก and slowly add into the pot. ค่อยๆใส่ลงไป โอ้ น่ารับประทานแล้วคุณผู้ชม จะดูเป็นริ้วๆลักษณะแบบนี้ เอาละปิดไฟ Ready to serve now. เตรียมผักที่เราทอดไว้ You have to prepare all tempura vegetable. Just now we finish, remember?
And don't forget, we also have deep fried bacon for decoration. อย่าลืมเราจะมีเบคอนกับกรอบสำหรับแต่งหน้าให้มันดูน่ารับประทานนะคุณผู้ชม
อร่อยอย่างยิ่งอร่อยอย่างยิ่ง ยิ่งอร่อยอย่างยิ่งอร่อยอย่างยิ่งอร่อยอย่างยิ่ง
พร้อมแล้วครับ รับประทานกับข้าวสวยร้อนๆ ข้าวหอมมะลิของคนไทยเรานะครับ
ยิ่งอร่อยอย่างยิ่งอร่อยอย่าง ยิ่งอร่อย
Don't forget to serve with หอมมะลิ
อย่างยิ่ง
Thai rice only.
เราถ้าตั้งใจทำไม่ใช่แค่คำคำจะอร่อยอย่างยิ่งยิ่งอร่อยอย่างยิ่งอร่อยอย่างยิ่งอร่อยอย่างยิ่ง ยิ่งอร่อยอย่างยิ่งอร่อยอย่างยิ่งอร่อยอย่างยิ่ง
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับ ปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากทีฟ่าเปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ ศูนย์ สอง หก แปด สอง เจ็ด หก สี่ สี่ สาขาเชียงใหม่ ศูนย์ ห้า สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้า และ ดับเบิลยู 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 ดอท yingsakfood ดอท คอม